ดูกันเลยครับว่า วันที่ 1/9/67 ครับผม ก่อนจะไปถึงฮานอยครับ ก่อนจะไปถึงฮานอย เราต้องมาดูกันว่า วันที่ 1/9/67 มีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวฮานอยเอาไว้ทีหลังครับ ใจเย็นๆ นะครับ นี่ครับ อาจารย์ดังมาแล้วครับ อาจารย์ดีครับ บอกว่า หลบเจ้ามือครับ หลบเจ้ามือ หลบเจ้ามือมาขอเอาแนวทางที่วัดดงนาเพลินครับ ถูกบ่อยครับ เจ้ามือตามครับ ก็เลยมาขอกับ อ.ดงนาเพลินครับ อ.ดงนาเพลินได้อนุญาตให้เอาเลยครับ ชอบก็เอาเลยครับ ผมก็บอกว่าอย่างนี้ครับ ได้มา 11 กับ 37 ครับ วิ่ง 7 ครับ อาจารย์ดังนี่ครับ มาแล้วครับ ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนครับ มาเห็นก็เจอเอา เจอกันเอาเลยครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์ดังมาจากไหนครับ มาเจอก็เอาเลยครับ ได้ 11 กับ 37 ครับผม นี่ครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์ดังโผล่มาจากไหนครับ บอกว่าหลบเจ้ามือมาครับ เจ้ามือตามครับ เพราะว่าถูกทุกงวดว่างั้นครับ ตามเขาว่าครับ ถูกทุกงวดครับ ถูกกันทุกงวด ถูกกระจุยกระจาย แตกกระจุยกระจายเลยครับ จนได้หลบเจ้ามือครับ เอา นี่นะครับ 11 กับ 37 นะครับ 11 กับ 37 ได้มา 11 กับ 37 นะครับ แล้วมาดูนี่ครับ มาดูของ อ.ดงนาเพลินกันบ้างครับผม อ.ดงนาเพลินมีอะไรกันบ้างครับ นี่ครับ 537 ครับ 537 กับ 33 วิ่ง 3 ครับผม 537 กับ 33 วิ่ง 3 มาแล้วครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ อาจารย์วัดดงนาเพลิน ไม่ต้องยายสรรพคุณมากครับ วันที่ 16 เข้าบนล่างครับ อาจารย์วัดดงนาเพลินครับ ไม่ต้องบอกสรรพคุณเลยครับ เข้าจริงๆ แตกจริงๆ ครับ แล้วก็ไม่ต้องพูดเล่นครับ พูดเอาจริงเลยครับ อ่ะ 537 33 วิ่ง 3 ครับผม ย่าสมรมาแล้วครับ สกลนครครับ สกลนครครับ สกลนครเราก็มาเอาแล้วครับ ได้ไปแล้วครับ เจ้าของครับ เจ้าของ 67 โอ้โห มาแล้วครับ เจ้าของ 67 มาแล้วครับ มาตามนัดแล้วครับ เจ้าของ 67 มาตามนัดเลยครับ ได้ครับเจ้าของ67ได้กับย่าสมรต้นตะเคียนครับ ได้มา4โอ้ได้มา707 707ครับ707ล่าง23 72อู้ครับมาเลยครับอย่าลืมนะครับ72ครับ72แล้วก็วิ่ง7ครับผมอู้มีวิ่ง7อีกด้วยครับอ้าวชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ใกล้วันใกล้เดือนเข้ามานะครับ นี่นะครับเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้นะครับไม่ได้ว่ากัน ครับผมไม่ได้ว่ากันนะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ย่าสมรให้นะครับกับสกลนครครับผมนี่นะครับเอา ดูกันเทละนิดเทละน้อยครับดูไปวันละนิดละน้อยครับ นี่นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ ขอบคุณครับคุณหมอที่โอนปัจจัยมาให้ซื้อน้ำมันครับผม ซื้อน้ำมันโซล่าใส่เครื่องปั่นไฟครับ คุณหมอผู้ใจดีนะครับเนาะ นี่นะครับเอา ของอดงนาเพลิน537 33วิ่ง3ครับ ย่าสมรรอบ2เจ้าของ67มาแล้วครับ707 707วิ่ง7ล่าง2 7ล่าง23 27ครับผมอย่าลืมกลับด้วยนะครับ นี่นะครับเอามาดูครับ ขยับขยายขยื่นมาดูฮานอยกันบ้างนี่ครับฮานอยมาแล้วครับชอบก็จัดกัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ฮานอยมาแล้วครับ น้องแมวครับน้องแมววันนี้ลาวสตาร์แตกบนล่างครับตรวจสอบได้เลยครับ อันนี้26ครับแตกบนล่างจริงๆครับน้องแมวครับ เก่งมากครับให้อาหารน้องแมวด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ วันที่ 27/8/67 วันนี้น้องแมวก็มาเหมือนเดิมครับถึงลาวสามัคคีปัดเลยครับ จบตัวที่ลาวสามัคคีนะครับ394 94 3 4 3 394 94 43มานะครับชอบก็จัดการก็ผ่านนะครับ394 4393ชอบก็จัดการก็ผ่านกันเลยนะครับ นี่นะครับเอา เป็น ตัวกัน64 89 79ครับผมนี่ครับมานะครับ ช่วยให้อาหารซื้ออาหาร ถวายเพลพระและน้องแมวด้วยนะครับทุกวันทุกวันครับ นี่นะชอบก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับของ น้องแมวครับ ของอดงนาเพลินบ้างมีอะไรกันบ้างครับ ดูกันนิดๆดูกันเพลินๆครับ อุ้ย นี่ครับ วันที่27ของอดงนาเพลินก็มาเลยครับ อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมวันที่27ครับผม วันที่27ครับ50404 5054 504 5054ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับ504 5054ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ตัวกันมี50 ตัวกันมี 209 010 ครับ ตัวเต็มมี 540 40 50 54 ครับผม จบที่ลาวสามัคคีครับผม เริ่มตั้งแต่ 4 โมง 45 ครับ จบที่ลาวสามัคคีนะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับผม นี่นะครับ อ้าว ไม่ได้ว่ากันเนาะ มักไผมักมันครับ บ่มักกะเลื่อนผ่านครับ มักกะเบิ่งครับ กดติดตามไปด้วยนะครับ ดงนาเพลินครับ ช่องดงนาเพลินครับผม นี่นะครับ อ้าว วันที่ 27 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ วันที่ 27 ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาดูครับ เริ่มไปดูวันที่ 28 กันบ้างครับผม วันที่ 28 มีอะไรบ้างครับ เชิบๆ ครับ เชิบๆ เป็นกระบวนการเชิบๆ วันที่ 28 ไปแล้วครับ ดูกันไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ วันที่ 28 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 28 มานะครับ วันที่ 28/6 วันที่ 28/8/67 ครับ ลาวสตาร์ ฮานอย มัดรวม ลาวสามัคคี ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนามาเลยครับ แมวน้อยครับ วันที่ 26 เข้าเต็มๆ 54 ครับ 54 ของน้องแมวครับ นี่นะครับ เอา วันนี้มีลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ลาวพัฒนาครับผม 726 726 26 76 72 ครับผม ตัวกันมี 27 เอ้ย 56 12 1 18 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ วันที่ 28 ครับผม 56 12 18 ครับผม ตัวกันครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ น้องแมวครับ เดี๋ยวมาดูของ อ.ดงนาเพลินกันบ้างครับ ว่าวันที่ 28 นี้มีอะไรกันบ้างครับผม ครับ วันที่ 28 ก็มาแล้วครับ อ.ดงนาเพลินครับผม นี่ครับ 28 อ.ดงนาเพลินมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 28/8/67 ไป 28/8/67 ครับผม นี่นะครับ ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ลาวพัฒนาครับผม นอยพัฒนา นอยสามัคคีครับ ลาวพัฒนามาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ วันที่ 28 ครับ 352 52 53 23 ครับผม ตัวกันมี 55 85 73 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 28 ครับผม นะครับ 28 มานะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยซื้ออาหารให้น้องแมวและถวายเพลพระด้วยนะครับ